search คำว่า Faustino มันก็จะขึ้นเลย
แต่ถ้าเกิดว่าใครบ้านใกล้อยู่ที่ขอนแก่นอย่างที่นี่ก็สามารถมาติดกับพี่ได้เลยที่โชว์รูมนี้ได้เลยค่ะ
ครับ โอเคครับถ้าใครอยู่ขอนแก่นนะครับมาที่โชว์รูมแก่นนครของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ๆเซลล์ บริการท่านนะครับประทับใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนะครับ รถที่ออกไปแล้วสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ไหมครับน้องเจด้า
ได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ารถที่ติด รับรถออกไปแล้วแล้วอยากมาติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทางที่โชว์รูมได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
โชว์รูมก็สามารถจะติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าได้
ครับ
ค่ะแล้วชิ้นงานของเรามีการรับประกันด้วยไม่ว่าจะติดทางไหนแล้วแต่ค่ะ
อ๋อ มีการรับประกันด้วย
ใช่ถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายจากทางโรงงานที่ผลิตก็คือเราสามารถเคลมชิ้นงานนั้นได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โหดีมากเลยครับนี่แหละครับ ชุดสเกิร์ตนะครับมีประกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด มีปัญหาเคลมได้เลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆวัสพล วันนี้นะครับเราพามาชมชุดแต่ง Hilux Z Edition นะครับเป็นชุดแต่งของ Faustino นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับนะครับ เจ้าของ Faustino นะครับ เจ้าของ Faustino นะครับจะเรียกฟอสหรือฟาสก็ได้เนาะนะครับ ซึ่งนะครับเป็นชุดแต่งที่อยู่ในรถเก๋งนะครับ รถ SUV รถกระบะนะครับแล้วก็รถ PPV นะครับที่อยู่ใน Fortuner ใครชอบ แบบไหนนะครับจัดได้เลยหรือใครจะไปแต่ง รถตัวเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ศูนย์ของเราได้เนาะนะครับ ซึ่ง ชุด Faustino นะครับเขาวางไว้ทั่วประเทศนะครับ วางไว้ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศถ้าใครอยากได้หรือนะครับสนใจสอบถามได้ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพบกับน้องครับเจด้านะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ Faustino อ่ะเชิญครับน้องเจด้า
ก็วันนี้นะคะก็ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มา ได้พบกับพี่ที่โชว์รูมวันนี้นะคะก็ที่ชุดแต่งของเรานะคะส่วนมากนะคะเราก็จะตกแต่งสไตล์นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ
อ่ะโอเคอ่ะมาครับมาชมชุดแต่ง ซึ่งชุดแต่งของเรานะครับ อ่ะ
ก็ส่วนมากก็คือจะแต่งด้วยแถบสติกเกอร์สีแดงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นส่วนพวกรถเก๋งนะคะจะประกอบไปด้วยท่อคู่ที่ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถด้วย ใช่
ครับ ซึ่งถ้ามีท่อคู่ก็ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะดูสปอร์ตดู
ครับ
luxury มากขึ้นค่ะ
โอเคแต่ว่ามันเป็นท่อหลอกแต่ว่า
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ทำเหมือนกับนะ
เหมือนท่อจริงค่ะใช่
โอเคซึ่งถ้าเป็นที่ชุดตกแต่งที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ อันนี้ติดตั้งใน Hilux นะครับ Revo ซึ่งอยู่ในรุ่น Z Edition นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างครับน้องเจด้า
ก็มีชิ้นหน้าค่ะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าค่ะที่แถบ
อ๋อ
ก็จะเป็น
ครับ
แถบตัว โครเมียมนะคะแล้วก็มีแต่งด้วยสติกเกอร์แถบสีแดงค่ะมีด้านหน้าจริงๆตู้นี้จะมีทั้งสองสีค่ะ
โอเค อ๋อ ครับ
จะเป็นตรงด้านนี้จะเป็นสีไทเทแล้วก็สีแดงค่ะ
อืม
ในรุ่นของนี้ค่ะ
โอเคแล้วด้านข้างล่ะครับ
ด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างก็จะติดคำว่า Faustino แล้วก็สติกเกอร์เส้นแดงแถบด้านข้างค่ะ
อ๋อโอเคมีครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับพร้อมกับแถบสติกเกอร์สีแดงครับแล้วก็มีโลโก้
อันนี้ใช่ ใช่ค่ะ Faustino ติดด้านข้างใช่ค่ะ
Faustino นะครับ ครับ
แล้ว
ซึ่ง
ก็ตรงทาง body ค่ะเราก็จะมีตรงคำว่า Faustino แล้วก็เป็นรูปภูเขา
อ๋อมีด้านบนด้วยมีติด
ใช่ค่ะ
body รถด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสติกเกอร์นะครับ
ค่ะ
Faustino นะครับอันนี้เป็นสีดำแต่ถ้าติดสีขาว
ดำใช่ค่ะ
ติดสีพวกสีเทาจะเป็นสีอะไรฮะ
เป็นสีขาวค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะประมาณนั้นถ้าติดในรถสีเทาหรือสีดำสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสีขาวทำให้มันตัดกับตัวรถ
กับตัวใช่ค่ะ
นะครับ สวยมากสวยมากด้านท้ายมีไหมครับสเกิร์ตด้านท้าย อ๋อโอเค
ด้านท้ายของเราก็จะเป็น
สเกิร์ตด้านท้าย
ติดด้วยสติกเกอร์สีแดงเหมือนเดิมค่ะด้านหลังแล้วก็มีคำว่า Faustino ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
มีตรงด้านท้ายแล้วก็สติกเกอร์แถบสีแดง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
มี
มีกันชนหลังด้วย
ใช่ค่ะสีดำ
สเกิร์ตกันชนหลังนะครับ
เพิ่มเข้ามาใช่
ออกแบบ ตัวนี้จะเป็นฟินนะครับ จับด้วยฟินเลย อ๋อไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นฟินซึ่ง
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นหลักอากาศพลศาสตร์ครับทำให้รถดูสวยแล้วก็ เขาเรียกว่า ลู่ลม เนาะ ครับสเกิร์ตด้านหลังครับมีแถบสีแดง แล้วยังมีสเกิร์ต
สเกิร์ตข้างหลังใช่ค่ะตรงกลางใกล้
ตรงกันชน ด้วยนะครับสเกิร์ตตรงกันชนด้วย โอ้สวยเนาะครับ ติดตั้งแทนกันชน
ๆใช่ค่ะ
เพื่อให้รถดูสปอร์ต
ใช่ค่ะ
ครับ สวยมากสวยมาก เป็นการออกแบบดีไซน์ที่ลงตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งราคาไม่แพงนะครับสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าใครชอบ นำไปติดตั้ง ได้เลยหรือว่าเข้ามาติดตั้งที่ศูนย์แก่นนครของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่
ถ้าใครมีรถเก๋งก็
ก็ติดต่อได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากติดต่อทางบริษัทโดยตรงก็เข้าไปที่เพจหน้า
ถูกต้อง
Facebook ได้ค่ะหรือว่า TikTok ก็ได้ค่ะ search คำว่า Faustino ค่ะเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปค่ะ
อ๋อ
ใช่
search คำว่า Faustino มันก็จะขึ้นเลย
แต่ถ้าเกิดว่าใครบ้านใกล้อยู่ที่ขอนแก่นอย่างที่นี่ก็สามารถมาติดกับพี่ได้เลยที่โชว์รูมนี้ได้เลยค่ะ
ครับ โอเคครับถ้าใครอยู่ขอนแก่นนะครับมาที่โรงแก่นนครของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ๆเซลล์ บริการท่านนะครับประทับใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนะครับ รถที่ออกไปแล้วสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ไหมครับน้องเจด้า
ได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ารถที่ติด รับรถออกไปแล้วแล้วอยากมาติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทางที่โชว์รูมได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
โชว์รูมก็สามารถจะติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าได้
ครับ
ค่ะแล้วชิ้นงานของเรามีการรับประกันด้วยไม่ว่าจะติดทางไหนแล้วแต่ค่ะ
อ๋อ มีการรับประกันด้วย
ใช่ถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายกับทางโรงงานที่ผลิตก็คือเราสามารถเคลมชิ้นงานนั้นได้เลยค่ะ
อ๋อโหดีมากเลยครับนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
ชุดสเกิร์ตนะครับมีประกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด มีปัญหาเคลมได้เลย
ใช่ค่ะแจ้งมาทางบริษัทได้เลยค่ะ
นี่แหละครับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ใช่
ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วนะครับปล่อยลูกค้าทิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ อ่ะโอเคสำหรับใครนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็นะครับ ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครอยากสอบถามนะครับว่าชุด Faustino ไปแต่งรถเก๋งหรือรถ PPV นะครับรถ7ที่นั่งได้ไหม คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ
ค่ะ
ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเจด้ามากที่มาเยี่ยม โชว์รูมแก่นนครของเรานะครับเพราะว่าน้องไปหลายที่นะครับเป็นคนทุกพื้นที่เอ้ยไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องก็ไปวางนะครับชุดตกแต่ง Faustino นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากมาติดที่ขอนแก่นนะครับเข้ามาได้เลยนะครับครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตรง body ของเราเนี่ยไม่ได้ติดยากเลยก็คือเราใช้กาว
ครับ
3M แล้วก็ทา primer นิดเดียวใช่ค่ะสามารถติดอยู่ได้นานค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีประกันด้วยนะคะถ้า
อ๋อ มีประกันด้วย
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ามีความเสียหายเกิดทางที่บริษัทเราสามารถที่จะเคลมได้เลย
อ๋อโอเคครับสเกิร์ตเคลมได้ด้วยนะครับสเกิร์ตเคลมได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนอยากรู้แล้วนะครับว่า ราคาเท่าไหร่ถ้าติดใน Revo Z นะครับ เป็นรุ่น Cab นะครับ Cab Z ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 16,500 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถเข้ามาติดตั้งที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดรถใครสีไหนก็สั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีของพร้อมส่งเลย
เพราะว่า อ๋อมีของพร้อมส่งครับมีของพร้อมส่งสีรถของเราจะมีอยู่4สีนะครับมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาแล้วก็สีดำ มีครบทั้ง4สีเลยเนาะ
ทั้งสี่สีเลยค่ะ
ราคาครับ 16,500 บาทไม่แพงเลยนะครับไม่แพงเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถครับสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือเข้ามาติดต่อที่ศูนย์เราได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
หรือว่านะครับติดต่อที่ ตัวแทนได้ไหม
ตัวแทนได้ค่ะ
ตัวแทนก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งน้องเจด้าก็เป็นตัวแทนไปวางไว้ที่ศูนย์โตโยต้าเกือบทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ค่ะเกิดผู้เทศหรือว่าถ้าใคร ไม่สามารถติดต่อหนูได้โดยตรงเนาะก็ search ไปที่เพจได้เลยค่ะ Facebook ว่า Faustino ค่ะก็จะขึ้นหน้าเพจของบริษัทหนูเลย
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
แค่ search คำว่า Faustino
ฟาติโน่ใช่มันก็จะขึ้นเลยค่ะ
ครับ Faustino ก็จะขึ้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับช่องครับ wasupol Channel ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะได้นะครับติดตั้งในรุ่นไหนติดตั้งในรถเก๋งนะครับรถ SUV หรือรถ PPV นะครับที่เป็นรถ7ที่นั่ง ได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องจีด้ามากครับ นะครับขอนแก่นของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอนแก่นเมืองน่าอยู่ไหมฮะ
น่าอยู่ค่ะ <laughs> ใช่
ครับขอนแก่นเมืองน่าอยู่นะครับอย่าลืมมาเที่ยวที่ขอนแก่นนะครับถ้าเกิดใครนะครับอยู่ไกลอยากจะมาติดตั้งชุด
ค่ะ
Faustino นะครับที่แก่นนครของเรา
ค่ะ
ได้เลยนะครับยินดีให้บริการ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องจีด้ามากๆวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บาย